นี่ มาไลฟ์อีกแล้วแม่ ไลฟ์เยอะมาก เพราะว่าเนาะมีสถานการณ์มาก็ต้องมาไลฟ์กันนะคะ โอเค <coughs> นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ เผื่อว่าจะมีใครเข้ามา แต่ว่าไลฟ์นี้นะคะ ก็ไม่ได้นัดใคร ก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาจากที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็เห็นข่าวอันนี้เลยแบบ เฮ้ย มันรุนแรงมาก ก็เลย แล้วมันอัปเดต ล่าสุดวันนี้เลย ก็เลยมา เมาท์มอยมาคุยกันให้ฟังอะนะคะ อันนี้ก่อนอื่นค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของชะนีมีชีสนะคะชะนีไทยในฝรั่งเศสสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้กลายเป็นช่องที่อัปเดตสถานการณ์ โอไมครอนไปแล้วมั้งตอนเนี้ย <laughs> เพราะว่าคือมีหลายท่านค่ะที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการเดินทางเข้าเมืองไทยค่ะ วันนี้เลยล่าสุดเลยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะคะ อนุทินชาญวีรกุลค่ะ คุณอนุทินนะคะ เขาก็ออกมาให้ข่าวเลยค่ะว่าจะเสนอสบคชุดใหญ่ยกเลิก Test and Go ค่ะ เฮ้ย คือพอได้ยินเห็นอันนี้แล้วแบบ อ้าว เฮ้ย แล้วมันจะเริ่มเมื่อไหร่ อะไรยังไง แล้วคนที่ทำ Thailand Pass ไปแล้ว แล้วคนที่จองตั๋วไปแล้ว จองโรงแรมไปแล้ว ต้องทำยังไงกัน อันนี้นะคะ ก็จะต้องรอให้สบคชุดใหญ่นะคะ เอาไป เขาเรียกว่าอะไร ประชุมกันก่อนค่ะ แล้วก็ประกาศออกมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่วันนี้ก็คือมาแจ้งให้นะคะสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางเข้าเมืองไทยได้ฟังกันนะคะ ก็คิดว่าหลายๆคนเลยค่ะ จากทั่วโลกเลยที่แบบอยากกลับเมืองไทยนะคะ โดยเฉพาะจาก 63 ประเทศทั่วโลกนะคะ ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไทยได้แบบ Test and Go ในกรณีที่ฉีดวัคซีนแล้วค่ะ วันนี้นะคะสธ.นะคะ ทางสาธารณสุขไทยนะคะ ก็ออกมาบอกเลยค่ะว่าจะเสนอให้มีการยกเลิก Test and Go ไปก่อนค่ะ คือ จะไม่มีการกักตัวแค่ 1 วัน เอ้ย ให้ไปรอผล 1 วันที่โรงแรมนะคะ ช่วงการระบาดของโอไมครอนหนักๆ แต่ยังคงมี Sandbox นะคะ ซึ่งจะต้องอยู่ในโรงแรมเนี่ย เอ้ย 7 วัน ขอโทษค่ะ Sandbox นะคะ จะต้องอยู่ในพื้นที่ 7 วันค่ะ อย่างเช่น ถ้าจะไป Sandbox ที่สมุยหรือที่ภูเก็ต ก็จะต้องอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะคะ 7 วันค่ะ และก็ยังคงมีการกักตัวปกตินะคะ แบบ 7 วัน 10 วัน อันนี้นะคะ ก็จะต้องมาดูกันค่ะว่าทางสบคนะคะ เขาจะ เสนออะไรออกมายังไงนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ จากข่าวที่เพิ่งออกวันนี้เลย ทีนี้เนี่ยเหตุผลที่เขาจะยกเลิกแบบ Test and Go ไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ประเทศไทยค่ะ ก็พบคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนไปแล้วนะคะ 63 ราย แล้วก็รอยืนยันอีก 20 รายค่ะ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลคนที่ติดมาเนี่ยคือติดมาจากการเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยยกเว้น1คนค่ะและ1คนนี้เนี่ยที่ว่าติดโอไมครอนก็คือติดจากสามีที่เป็นนักบินค่ะก็คือสามีที่เป็นนักบินนะคะพาเชื้อมาแพร่คุณภรรยาแล้วก็คุณภรรยาเนี่ยก็ติดโอไมครอนไปแล้วตอนนี้ก็ทุกคนนะคะคนที่ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในระบบค่ะกำลังรักษาอยู่ในโรงแรมเอ้ยไม่ใช่ในโรงพยาบาลค่ะขอโทษด้วยนะคะ พูดผิดทีนี้เขา นาย รัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ว่าอีกว่าแบบ เนี่ยแหละนะมันเป็นผลของการที่แบบแม้กระทั่งตรวจ PCR มาแล้วจากต่างประเทศและพอมาถึงตรวจ PCR อีก ก็ยังเจอว่ามีการติดเชื้อสายพันธุ์นี้อยู่มันก็เป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะคะทำให้มันแบบว่าเหมือนเป็นการแบบนะสนับสนุนความคิดเก่าไม่ใช่ความคิดเก่าสิมาตรการเก่าที่ว่าจะไม่ใช้ ATK แทน PCR เมื่อมาถึงไทยอันนี้ก็มีนิดนึงว่าแบบ คิดถูกนะรัฐบาลคิดถูกนะที่ไม่แบบว่า เปลี่ยนจาก ATK เป็น PCR ทีนี้ อันนี้ก็เหมือนจะเห็นด้วยทีนี้อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมก็คือตรวจจากต่างประเทศแล้ว ตรวจจากประเทศต้นทางแล้วยังเจอว่าติดสายพันธุ์ติดโควิดอีกเมื่อถึงไทยทำไมยังถึงเจอเพราะใช้เวลาแค่แบบบินแค่12ชั่วโมง13ชั่วโมงเองก็ไปถึงไทยแล้วใช่ไหมคะทำไมถึงเจออันเนี้ยมันมาจากว่า สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยอาจจะแบบเพิ่งติดเชื้อยังไม่ปะทุแล้วพอเราไปตรวจมันก็ไม่เจอสวัสดีค่ะคุณลีโดขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาฟังไลฟ์กัน วันนี้อัปเดตใหม่เลยค่ะคุณลีโด Test and Go จะไม่มีแล้วนะคะอาจจะไม่มีแล้วรอสบคค่ะ ทีนี้เนี่ยเหมือนว่าพอติดเชื้อปั๊บที่ต่างประเทศแล้วไปตรวจอาจจะไม่เจอแต่เชื้อมันไปปะทุช่วงที่กำลังเดินทางไงคะช่วง72ชั่วโมงก่อนการเดินทางหรือว่าช่วงกำลังเดินทางแล้วพอถึงเมืองไทยไปตรวจ PCR อีกก็ดันเจออันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ ก่อนเดินทางก็อาจจะต้องระวังตัวกันมากนิดนึงนะคะไม่ปาร์ตี้ไม่อะไรใดๆค่ะแต่ยังไงตอนนี้ถ้าสมมติว่าสบค เห็นด้วยว่าต่อไปจะไม่มี Test and Go แล้วก็ ไม่มีแล้วค่ะ Attends, attends. <laughs> Je fais le live un peu. Tu dis coucou, tu vas coucou?
Coucou.
Oui, viens ici là. หลานค่ะหลาน
Attends, là, je suis
Quoi?
en train de prendre
Qu'est-ce que tu veux?
les raquettes.
โอเค tu peux prendre.
Ah non, elles sont tout en bas.
พอดี หลานมาก็แบบไลฟ์อยู่ Tu vasมา Tu vas là?
C'est qui?
จะไลฟ์ sur Facebook non pas Facebook YouTube หลานค่ะ หลาน
Ah, moi, je l'ai YouTube. Enfin, je l'ai pas.
อีเธอรู้ YouTube หล่อไหมจองได้ <laughs> โอเค ไอจะป้าลองใจอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ลูกของพี่ชายสามีค่ะ พอดีเขาไม่รู้ว่าปุ้มไลฟ์อยู่ เขาก็เลยเข้ามาในห้อง โอเค คือตอนนี้อยู่ที่เมืองนีสค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงคริสต์มาสค่ะ ก็มาฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวของทางสามีนะคะ โอเค กลับมาที่ เรื่องมาตรการที่จะเข้าเมืองไทยกันต่อนะคะ ก็ยินเขียนไว้ตรงนี้กากบาทไว้ เรียกว่าอะไร ดอกจันไว้นะคะ ว่าสำหรับคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้าเมืองไทยตอนนี้นะคะ Test and Go ก็อาจจะถูกยกเลิกไปก่อน แต่อย่างไรแล้วก็ให้รอประกาศจากสบคชุดใหญ่นะคะ ซึ่งคาดว่าเขาคง take action เร็วค่ะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงแถลงแล้วค่ะ แล้วก็ ต่อไปมาดูสถานการณ์แบบว่าในโลกกันบ้างนะคะ ว่าประเทศไหนที่แบบติดโอไมครอนกันนะคะ ตอนนี้ก็มี 89 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ ที่มีการระบาดของโอไมครอนนะคะสำหรับในยุโรปนั้นก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังในไลฟ์ก่อนนะคะ ว่าค่อนข้างที่จะแบบรุนแรงค่ะ อย่างที่เนเธอร์แลนด์ตอนนี้นะคะก็คือประกาศล็อกดาวน์ไปเลยตั้งแต่วันที่ 19 จน 19 ธันวาคมค่ะ ก็คือเมื่อวานจนถึงวันที่ 14 มกราคม ร้านอาหาร กิจการอะไรต่างๆที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต โรงภาพยนตร์ โรงหนัง theme park งานคริสต์มาสอะไรต่างๆที่เนเธอร์แลนด์ไม่มีค่ะ ปิดหมดเลยนะคะ คือเป็นการล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบนะคะ อันนี้ก็อย่างที่เคยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปุ้มมาเล่าให้ฟังในช่วงแรกๆที่มีการระบาดของโอไมครอนนะคะ ว่าถ้าจะ วางแผนเดินทางมาเที่ยวยุโรปเนี่ยก็ให้คิดแผน2แผน3ไว้นะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีการระบาดเยอะ แล้วก็ทางประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมาตรการอยู่แล้วค่ะ อย่างฝรั่งเศสก็ประกาศออกมาเมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ ว่าจะไม่มีการ จุดพลุที่ Arc de Triomphe Arc de Triomphe ก็คือประตูชัยนโปเลียนนะคะ ที่อยู่ สิ้นถนนของชองเอลิเซ่นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถนนชองเอลิเซ่เนี่ยจะมีการจัดตลาดคริสต์มาสจัดเขาดาวช่วงปีใหม่ แล้วก็ <coughs> ที่ ประตูชัยนโปเลียนนะคะ ก็จะมีแบบจุดพลุขึ้นมาค่ะ ซึ่งอลังการทุกปี แต่ปีนี้ไม่มีค่ะ และปีนี้ก็คือห้ามดื่ม ห้ามฉลองกันในที่สาธารณะ แล้วก็ไม่มีคอนเสิร์ต ไม่มีอะไร ไม่มีงานเคาน์ดาวน์เลยนะคะ ทั่วฝรั่งเศสคือไม่มีอะไรเลย แต่ก็ยังอนุญาตให้ประชาชนฉลองกันเองได้ที่บ้าน แล้วก็แนะนำให้ตรวจ test โควิดกันไปก่อน ก็ขอเล่าให้ฟังนะคะ ของฝรั่งเศสเนี่ยของตัวปุ้มสามีแล้วก็คุณลูกเนี่ยก็ไปตรวจโควิดมาแล้วเป็นแบบ ATK นะคะ ก็คือ ตรวจก่อนที่จะมาบ้านของ พ่อแม่สามีนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยก็อายุ 60 ปลายๆ 70 กันแล้วทั้งคู่นะคะ ก็เลยจะต้องแบบระวังกันนิดนึง ก็คือตรวจมาก่อนเลยทั้ง3คนพ่อแม่ลูกผลเป็นลบค่ะ ตรวจแบบ ATK นะคะสำหรับตัวปุ้มแล้วก็สามีแล้วก็ลูกเนี่ยจะไม่จ่ายเพราะจะไม่ต้องจ่ายตังค์ก็คือตรวจฟรี เพราะว่า1คือปุ้มกับสามีนะคะ ก็คือ ฉีด วัคซีนต้านโควิดมาแล้ว ส่วนลูกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น car contact ก็คือ มีโอกาสสัมผัสผู้ติดเชื้อ เพราะว่า ที่ nursery ค่ะ ที่ nursery เนี่ยเมื่อตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูเขาส่ง message มาบอกว่าให้ไปตรวจโควิด เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่ nursery ค่ะเขามีคนติดโควิด แต่คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลูกไป nursery แค่วันเดียว เพราะว่าเขา มีน้ำมูกค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้ลูกไปโรงเรียน ก็ไปตรวจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างโอเคค่ะ ผลตรวจเป็นลบ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่ถามเข้ามานะคะ ก็ปุ้มเนี่ยไม่ได้เป็นโควิดนะคะ <laughs> ไม่ได้ติดโควิดรอบ2นะคะ แต่คือเป็นไซนัสเสร็จแล้วแบบเหมือนมันเป็นหวัดลงคอค่ะ ก็เลยยังมีอาการไอ มีเสมหะก็ดื่มน้ำขิงอะไรไปปกติกินยาตามที่หมอให้นะคะอันนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ แสดงความเป็นห่วงเข้ามานะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยอ่ะ ต่อทีนี้เนี่ย ช่วงนี้ถ้าเป็นในยุโรปเนี่ยถ้าใครมาเที่ยวนะคะก็ให้พยายามเตรียมแผน2เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็ระหว่างประเทศในยุโรปเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่ปรับกันเกือบทุกวันเลยค่ะยังไงก็ให้เช็คข่าวนะคะอย่างที่บอกว่าให้เช็คจากเว็บไซต์ Reopen EU นะคะเดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างล่างนะคะจะไม่ลืมละจะเขียนไว้ให้ข้างล่างเลยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งแอปพลิเคชันนะคะซึ่ง support นะมีทั้ง iOS แล้วก็ในระบบ Android นะคะมีทั้ง2อันเลยแล้วหรือว่าจะใช้เป็นระบบเว็บไซต์ ธรรมดาก็ได้นะคะ Reopen EU ค่ะซึ่งข้อมูลตรงนี้จะอัปเดตเร็วค่ะสำหรับใครที่เดินทางมาถึงแล้วหรือว่ากำลังจะเดินทางช่วงคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยจะได้เข้ามาเช็คข้อมูลนะคะว่าเดินทางข้ามประเทศ ต้องใช้อะไรยังไงอย่างเช่นสมมุติตอนนี้เนี่ยถ้าแม่จะเดินทางจากฝรั่งเศสไปอิตาลีนะคะก็จะต้องมีผลตรวจ โควิด 19 เป็นลบนะคะถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามค่ะนะอันนี้แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องระวังค่ะต้องดูดีๆค่ะว่ามันเป็นการตรวจแบบ RT-PCR หรือว่า ATK แล้วก็เป็น72ชั่วโมง48ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงเพราะตอนนี้กดเยอะมากเอาไว้ตรงนี้เพราะมีคนถามเข้ามานะคะก็คือ เดินทางจากเมืองไทยมาประเทศฝรั่งเศส สามารถเดินทางได้อยู่นะคะแล้วก็วัคซีนที่ฉีดเนี่ยก็ถ้าสมมติว่าฉีดซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มมาแล้วอย่างละ2เข็มนะคะก็ให้ไป boost ด้วย ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาค่ะแต่สำหรับใครที่ฉีดแอสตราเซเนกามาครบ2เข็มแล้วก็คือถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะคะสามารถเดินทางเข้าฝรั่งเศสได้โดยวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนระยะสั้นโดยไม่มีปัญหาอะไรใดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นวีซ่าระยะยาว วีซ่าติดตามสามี หรือวีซ่าพลเมืองยุโรปอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ฉีดวัคซีนก็เดินทางเข้าฝรั่งเศสได้ค่ะ แต่กฎหนึ่งก็คือจะต้องมีผลตรวจ test โควิดแบบ RT-PCR หรือ ATK ภายใน 48 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ต้องมีค่ะ ไม่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ขอแนะนำว่าให้ตรวจ ATK ค่ะ เพราะมันประหยัดดี มันไม่ถึงพันนะ แล้วก็รอไม่นาน 15 นาทีก็ได้ผลนะคะ แต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็ให้เช็คกับสายการบินที่จะบินนะคะว่าเขายอมรับแบบ ATK ไหม เพราะบางสายการบินอาจจะไม่รับ อันนี้ก็มาสรุปตรงนี้ค่ะว่า เท่าที่อ่านรีวิวมานะคะ Air France การบินไทย Emirates Qatar Singapore Airlines ขอโทษค่ะ Singapore Airlines นี่ไม่แน่ใจ คือ 4 สายการบินที่บอกนะคะ การบินไทย Air France สวัสดีค่ะ คุณ โพสติมา ขอโทษนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดพอดีแบบอ่านไม่ทัน <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ โอเค ถ้าจะเดินทางเข้าเมืองไทยด้วย เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ถ้าจะเดินทางจากเมืองไทยมาฝรั่งเศสนะคะ ด้วย Air France การบินไทย กาตาร์ แล้วก็ Emirates นะคะ อันนี้เนี่ยไปอ่านรีวิวมาจากหลายๆเพจนะคะ แล้วก็ตัวปุ้มเองเนี่ยก็ได้ส่งอีเมลไปถามที่ กาตาร์โดยตรงนะคะ ว่าเขารับผลตรวจแบบ ATK ไหม หรือว่าแค่ PCR อย่างเดียว เขาตอบมาว่าเขารับค่ะ ส่วน Air France การบินไทย แล้วก็ Emirates ก็รับเช่นกันนะคะ ก็คือใช้ ATK ได้ สำหรับคนที่เดินทางจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาขึ้นที่สุวรรณภูมิ แล้วก็ต่อมาฝรั่งเศสนะคะ ก็สามารถตรวจที่สุวรรณภูมิได้นะคะ รอแค่ 15 นาทีเอง เช็คข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าราคาจะอยู่ที่ 950 บาทนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่จะเดินทางมาทางฝรั่งเศสทางยุโรปนะคะ ก็ให้เช็คกันที่สายการบินนะคะ ว่าเขารับผลแบบไหน ATK หรือว่า PCR เท่านั้น โอเคค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรือว่า มีอัปเดตข้อมูลอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอัปเดตที่แน่นอน สบคออกมา ประกาศเป็นทางการนะคะ ก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะคะ ถ้าใครจะต้องไป ฉลองกันที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่สามีหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ตัวเองที่อายุเยอะๆนะคะ ก็อย่าลืมตรวจ test โควิด-19 กันไปก่อนค่ะ จะใช้แบบ ATK ก็ได้ PCR ก็ได้ หรือว่า auto test ก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์ เพราะยังไงทุกคนก็คือเป็นคนที่เรารักอะ มันอยู่ในครอบครัว ฉลองกันเราก็ไม่อยากที่จะเอาเชื้อไปให้ใครนะคะ อย่าคิดว่าแบบฉันฉีดวัคซีนแล้ว ฉันจะไม่ติดโควิด อันนี้มันไม่มีจริงค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็น 100% นะคะ ฉีดวัคซีนแล้วก็คือสามารถที่จะเป็นพาหะนำเชื้อ โควิด เชื้อไวรัสเนี้ยไปแพร่ให้คนอื่นได้นะคะ คือ อยากจะให้เข้าใจตรงจุดประสงค์ของวัคซีนว่าสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วมันไม่ได้ป้องกันการติดโควิดค่ะแต่มัน จะทำให้เรา ป่วยน้อยลงก็คือสมมุติว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนและติดโควิดเนี่ยอาจจะต้องแบบป่วยหนักมากแต่ถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณก็เหมือนมีเกราะป้องกันระดับหนึ่งนะคะ เวลาคุณป่วยคุณก็จะแบบ ไม่ป่วยหนักมากอาจจะไม่ต้องถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะต้องใช้การรักษาแบบหนักหน่วงอะค่ะก็คือร่างกายเรา มันเหมือนมีภูมินะคะถ้ายังไงแล้วเนี่ยเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ขอ confirm ไม่ขอเขาเรียกว่าอะไรไม่ขอตัดสินคนอื่นแล้วกันค่ะสำหรับคนที่อยากฉีดก็ฉีดค่ะคนที่ไม่อยากฉีดก็ป้องกันตัวเองนะคะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะคะก่อนจากไปก็ ขอให้ทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะปีใหม่แล้วซื้อไว้นิดนึงหยกดวงหยกดวงค่ะ ก่อนจากไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งริงๆให้แม่ด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดี